สวัสดีจ้าพี่น้องอยู่กับยายน้อยพาเลาะเลาะเลาะเด้อพี่น้องเอ้ยเลาะคักอีหลี เลาะทงไห้ทงนา หมามันบ่มาแล้ว เลาะทุ่งนามาเก็บผักบุ้ง อันนี้น่ะบ่ได้หยังอันน่ะเพิ่นเก็บผักบุ้งอยู่อะน่ะ อันนี้บ่ได้หยังขี่หลังกัน อองกัน <laughs> มันมาด้วยไหมน่ะ ดูยายยายเก็บผักบุ้ง มาพี่น้องเอ้ยโควิดพี่น้องโควิด หากินธรรมชาติ
เรียกเก็บ
ฮะ อยากเก็บผักบุ้งเดี๋ยวเราไปหาเครือมันก่อน เราออกมาไกลๆหมาก่อน
เก็บ
กลัวหมากัด มาได้พี่น้องเอ้ยมาเก็บผักบุ้งแล้วสิได้เครือมัน
มันตามมา
ฮะ
มันจะ
ตามมาทางไหน คือเห็นเครือผักบุ้ง ไหนมาเครือผักบุ้งเรา เครือผักบุ้งอยู่ใสล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นั่งดิดอองดีๆหญ้าหลายพี่น้องเอ้ย คือจะได้ผักบุ้งหลายอยู่ดอกไม่ใช่น้อยมื้อนี้นะ พูดเพิ่นนะ เพิ่นพากันเก็บอยู่พุ่น ยายน้อยบ่ ได้ตลาดมื้อนี้นะผักบุ้งนะสิไปกินน้ำยาย สิไปกินผักบุ้งน้ำยายดอกเดือ
เด็กกินได้
นะ
เด็กกินได้ด้วย
นี่ไงเราเห็นแล้วนี่ไง
เด็กกินได้ด้วย
ทงหน้าเก็บผักบุ้งให้หน่อย
เด็กกินได้ด้วย
เด็กก็กินได้ไงอ่ะลงลงก่อน ลงเข้าลง
อ้าวมานี่
มันไม่มา เดี๋ยวยายน้อยไล่มัน จะมาทำไม
ยายน้อยมันตามมา
มันไม่มาหรอกมันไม่กัดหรอก หมาลุง มาพี่น้องนั่งเก็บผักบุ้งให้ โอ้งาม เก็บมันเป็นไรเนี่ยยอดมัน พี่น้องมาเก็บผักบุ้ง แดง แดงอย่ามาใกล้เฮาเด้อ พี่น้อง มันบอกเคยเห็นพี่น้องยายน้อยใส่หน้ากาก มันปวดตัวใหญ่ หมาน้อย เปิดหน้ากากซะหมาสิกัด
มามัน
อยู่ทงหน้าอยู่บ่มีโควิดดอก หมาสิกัดห้ามเปิดหน้ากากซะ เก็บเลย นะพ่นไปแล้วสะพายถุงไปแล้วไกลๆพูดแม่นะพูดพูด พูดพูด พูด กระเป๋าอยู่กับเราพุ่น เออแล้วปีนี้ทำไมมันไม่มี เขาไถเด้ใช่ไหม
ใช่
เก็บผักบุ้งพี่น้องเอ้ยช่วงโควิดหากินผักบุ้งรอให้รอสวนนี่แหละ
มันอยู่ไหนอ่ะ ใช่ เด็กกินได
รอให้รอฟาร์ม้เด็กน้อยก็กินได้คือกันละลูกหลานแพง
นะ เด็กกินได้ด้วย
กินได้กินได้
เด็ก กินได้
ผักบุ้งธรรมชาติผักบุ้งดูทงไฮทงนา มื่อนี้เฮาสิไปมีเมนูหยังล่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดง ยอดอวบขนาดพี่น้องมึงดูน่ะ
มาเดี๋ยวถือให้มา
ยอดอวบ อ่ะถือถือถือ ยอดอวบขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวหาตรงนี้กัน
เก็บผักบุ้ง ไปผัดกัน
ไปผัดกัน
ผักบุ้งไปผัดยอดผักขนาดพี่น้อง
น้อยมาตรงนี้สิ
มีทั้งขาว มีทั้งขาว
มาตรงนี้
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอยายก่อน ยืนอยู่นั่นแหละ
มา
ฮะ
มา
ถือดีๆนะลูก เดี๋ยวไปใส่ตะกร้ากับยายไปใส่ถุงกับยาย
อย่าไปใส่ถุง ไม่ใช่เดี๋ยวถือเอาก็ได้
ผักบุ้งพี่น้องอยู่ทงอยู่ไฮนาด้วยพี่น้อง
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวถือเอาก็ได้
ฮะถือเอาก็ได้เหรอ ผักบุ้งอยู่ไฮนายอดอวบอวบไหม ผักบุ้งธรรมชาติ
ใช่
งามก็งาม
มากันหมด
ปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้เขายังเก็บได้อยู่จังหน่อยเพิ่นกะฝนฝนตกลงมานี่แล้วที่นี่ เพิ่นกะสิทำนาเนาะพี่น้องเพิ่นกะสิไถทำนามันกะสิบ่มีแล้วนะตอนนี้เขายังได้เก็บ
นี่มา ที่แต่ ใส ไม่มีสี จะนั่งได้ เลย ยายต้องไปหาตรงนู้นที่ตรงนู้นมีไหม
สวยงามมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บตรงนี้ก่อนสวยงาม
เนี่ย ตรงนี้สิ ตรงนี้สวยงามดี โอ้ยพี่
สวยงามแต่พี่น้องยายหน่อย
ไม่
อ่ะลูกถือ ให้หลานถือพี่น้องก็ยายหน่อยเป็นคนเก็บได้หลายไป หลายแล้วพ่อผัดหรือยัง ใกล้จะพอผัดแล้วนะจ๊ะ
เป็นไรพอผัดแล้วนะคะ ทุกคน
พอแล้วนะจ๊ะ เอาเสียไปพัดผักบุ้งไฟแดงมาแรงนี่
เต็มเลยในมือ เด็กกินได้นะคะทุกคน
จ้าเด็กกินได้ค่ะเด็กก็กินได้
เออ
โหอร่อยแซ่บนัวนะครับ
อร่อยแช่มีหน่อย
ไปเคลื่อนนี่
นี่ไง
มาไปทางไปต่อไป
ไป ไปต่อ
ไปทางไหนไปนี่มาทางพี่ทางยางมาทางพี่มายายถือมา
ไปทางไหนนะ นี่ให้หนูหนู
ยายถือบ่อ่ะหนูถือซะหนูคืออยากถือเขาคือบ่ได้เอาถุงมา มาพี่น้องย่าง
เจ๊น้อยให้ถือ
ฮะ
เจ๊น้อย
ยายถือไหม
หนูอยากถือ
อ่ะหนูอยากถือมาเดินมาเรื่อยๆย่างไปอีกพี่น้องย่างไปหา
พาไปขายมาก
ไปหาเครือมันอีก
ยัง
ยายน้อยคือทรมาน
กินได้นะ
คือทรมานหลานแท้พี่น้อง หลานก็บ่ให้ยายน้อยถือเด้อหลานจะถือเด้อผักบุ้งหั่นน่ะ ทรมานหลานคักเด้อมื้อนี้นะฮะ ไปล่ะหาย่างมาย่างมา
เด็กกินได้นะ
เด็กกินได้ค่ะเด็กก็กินได้ค่ะอร่อยนะคะมีแคลเซียม ผักใบเขียวมีแคลเซียมเยอะค่ะ หมายเขาก็เห็นเครือมันนอเป็น พูดไปกับยายหน่อยเครือมัน ยายถือให้ไหม ยายน้อยถือให้ไหม
ไม่อยากถือ
อ่ะหนูอยากถือ มาทางนั้นถ้าหนูอยากถือ หนูอยากถือว่าสั้น อันนี้เพิ่นเก็บไป
อุ้ย
อันนี้เพิ่นเก็บหรือยัง ยอดยาวๆยอดยาวๆหลายหลายพี่น้อง
ตายหลาย
หลายหลาย เก็บก่อนยอดยาวๆยอดยาวๆจ้า
เอามา
ร้านก็อยากถือเนี่ย
กินได้เด็กน้อยกินได้จริงไหมเนี่ย
เด็กน้อยก็ได้กินเดี๋ยวเราก็เอาไปผัด
ไม่น้อย
หืม
มาเก็บดูสิ
ขี้ตม
เอาออกมาหน่อย
เอาออกยังไงขี้ตมไปเดินไปก่อน มายายน้อยถือมายายน้อยถือก่อนหนูถือขี้ตมหนูเอาขี้ตมก่อนมา มาบัดนี้ เดินมาบัดนี้ เหี่ยวเหมือดเลยพี่น้องเหี่ยว
มา
อ้าวหลานก็จะถือแต่เอาถือ
เอ๊ะ
ไป มา
เอ้
มาปลาพี่
ย พี่คน
พี่โคนมาเร็วๆ พี่โคนอยู่ไสล่ะ โอ้ย
น้อย
ยายหน่อยทรมานลูกหลานเรียกขี้โคนขยับมาทางนี้ ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ วางลงไหมล่ะวางลง
ฮะ
กองไว้นั่นล่ะกองไว้ เออกองไว้เก็บก่อนแล้วค่อยไปเอา เก็บนี่ยอดงามแท้ มีแต่ยอดอวบ
อีตัวง่อมขอถือให้มา
ๆก็ถือไม่ได้ ถือไม่ได้เดี๋ยวมันจะพาตกขี้ตม
นี่ไง
ว้ายขี้ตมเต็ม ขี้ตมเต็มเลยนะคะ
ที่เติมเป็นนะคะทุกคน
โอ้ยขี้ตมมีเบิ่งหยอดมันคือเบิ่ง
เด็กกินได้นะคะ
เด็กกินได้นะคะ
เด็กกินได้นะคะทุกคน
เด็กกินได้นะคะทุกคนนะคะ ว่าสั่นหลานว่า มาพี่น้อง สะอ่อนผักบุ้งแม่พี่น้องเอ้ย งาม
ตรงนี้น่าจะมีนะ
ฮะ เดี๋ยว เอาแต่เครือเอาแต่อันมันยาวๆอวบๆเด็ดมาล่ะเด็ดมา
อันนี้ไง
นั่นล่ะเอามา
ไหนล่ะ
กองไว้ไปกองไว้เออนะไปกองไว้น้ำกัน
ตรงนี้นี่นา
อันนี้ผักบุ้งแดง
เอ้ย
เนี่ย
ทำเท้า
ใส่รองเท้าแม่ เราไปเก็บผักบุ้งขาวไหม
หมดแล้ว
ฮะ
ตีนเปื้อนเลย ก็เก็บสิ เอาไปกองเดี๋ยวหนูเอาไปกองเอง
ไปกอง ไปกองแล้วว่าสั่นพี่น้อง ได้หลายบ่พอละมั้งเฮาน่ะ
ไม่ได้
พอแล้ว ไหนมาให้พี่น้องดูสิ
จะถือเอง
ว้าวได้หลายมากเลยค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องให้พี่น้องดูปะ เอาให้เพื่อนเบิ่งนะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหน่อยเด้อจ้าสวัสดีค่ะ